อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้จัดงานเล็กๆ ราคาน่ารักมาให้นะคะสร้อยคอพร้อมจี้หัวใจค่ะ ราคาทั้งชุดนี้แล้วก็จะมีกล่องให้ด้วยนะคะ จะมีมาพร้อมกล่องให้ด้วย กล่องจะเป็นกล่องกำมะหยี่อยู่ด้านในนะคะ จะมีเนื้อกำมะหยี่ด้านใน ทั้งชุด 1,090 บาทส่งฟรีสร้อยจะเป็นเงินนะคะ เงิน 92.5 เน้นอีกรอบหนึ่งสร้อยจะเป็นเงินแท้นะคะ แล้วก็ชุบทองนะสร้อยเป็นเงิน 92.5% นะคะ ส่วนจี้เป็นทองคำแท้ จี้เป็นทองคำแท้ 99.99 ค่ะ โอเคนะคะ เน้นย้ำนะสร้อยเป็นเงินชุบทองนะคะ แล้วก็จี้เป็นทองคำแท้ค่ะ เงินนี่เป็นเงินดีนะ เงินมาตรฐาน 92.5 ค่ะ ก็เหมือนกับแถมสร้อยเงินไปให้เลยนะคะ ในราคา 1,090 บาท อันนี้จะเป็นกล่องค่ะ เนี่ยค่ะ คุณใช้ของขวัญอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ และก็ความยาว 19 นิ้วค่ะ รวมจี้ 19 นิ้วรวมจี้ และสร้อยเส้นนี้คุณสามารถ ดึงความยาวได้ด้วยนะคะ อันนี้นะ เวลาดึงเบาๆนะคะ ดึงเบาๆเนี่ยค่ะ ดึงให้สั้น ดึงเบาๆ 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 นี่ เนี่ยค่ะ ล่นความยาวได้ แล้วก็สายอันนี้ก็จะห้อยทิ้งอยู่ข้างหลังนะคะ ใครที่จะให้ของขวัญใครหรือใครที่ทำยอดทำเป้าถึงอะไรแบบนี้นะคะ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่น่ารักนะคะทำงานได้ดีอะไรเงี้ย ก็คุณก็ให้ได้เลย ราคาน่ารักและเป็นทองคำแท้นะสำหรับหัวใจทองคำ 99.99 ตรงนี้เป็นเงินใส่แล้วเงินขึ้นอยู่กับเหงื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะดำไม่ดำขึ้นอยู่กับเหงื่อของแต่ละบุคคลด้วย ถ้าเกิดใครที่เหงื่อเค็มเหงื่อเปรี้ยวอะไรนี่ก็จะมีการส่งผลหรือว่าการใช้น้ำหอมการใช้ครีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งผลถามว่าแล้วทำยังไงถ้าสีมันไม่ใหม่สดเหมือนเดิม เราอยากให้ใหม่สดตลอดกาลก็คือนำไปชุบได้ค่ะ วิธีการคือนำไปชุบได้นะคะ ที่ตามร้านช่างจิวเวลรี่ต่างๆค่ะ ชุบได้ค่ะนะคะ สวยงามน่ารัก 1,090 บาท ลายนี้จะมี2เส้น เอามาอย่างละ2เส้นนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลย ความยาวจะต่างกันเล็กน้อยค่ะสร้อยคอพร้อมจี้หัวใจเส้นที่2จะเป็นราคา 1,090 บาท เช่นเดียวกันสร้อยคอจะเป็นเงินชุบทองนะคะ เงิน 92.5% ชุบทอง จี้ทองคำ 99.99 จี้เป็นทองคำแท้นะคะ 99.99 ค่ะ น้ำหนักชั่งรวมทั้งชิ้นงาน 1.19 กรัม ความยาวเบอร์ 2 นี้ 17 นิ้วค่ะ สามารถร่นทดให้สั้นได้ด้วยนะคะสำหรับสร้อยคอค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ดาว จี้ดาวนี้จะเป็นทองคำแท้ 99.99 สร้อยคอจะเป็นเงินชุบทอง ถามว่าลอกไหม สีจืดลงไหม เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้ค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็คือ เวลาเราใช้เสร็จนะคะ เราก็ล้างด้วยซันไลต์ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง พอแห้งปุ๊บ คุณก็ใส่ในถุงที่มีปากปิดแบบนี้นะคะ ไม่ให้อากาศนะ ไม่ให้อากาศแบบว่าเข้าสัมผัสกับเนื้อของชิ้นงานได้นะคะ อันนี้คือวิธีการถนอมชิ้นงานให้ใหม่อยู่เสมอค่ะ ให้ใหม่นานๆนะ ชิ้นนี้ 1,090 บาท ไปพร้อมกล่องเช่นเดียวกันจะเป็นกล่องกำมะหยี่ เนื้อกำมะหยี่ด้านในนะคะ แล้วก็สร้อยคอเป็นเงิน 92.5 ชุบทอง จี้ทองคำ 99.99 น้ำหนักชั่งรวม 1.17 กรัม ความยาวชิ้นนี้ 18 นิ้ว จี้นะคะ จะเป็นจี้ไซส์เล็กๆค่ะ เป็นดาวคู่แบบนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ คุณสามารถใส่ได้สองข้าง ใส่ได้สองข้างนะคะ ความยาวสามารถเลื่อนได้ด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้คุณสามารถเลื่อนได้นะคะ หรือคุณสามารถถอดจี้ออกได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปใส่กับสร้อยอิตาลีนะคะ ไม่อยากใส่กับเส้นนี้คุณเปลี่ยนได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ถอดตรงนี้ออกนะ อันนี้ทั้งหมดนี้เป็นงานใหม่มือหนึ่งหมดเลยนะคะ เอามาให้คุณได้ช็อปกันแบบสนุกสนุกนะ ก็ดึงแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ดึง เวลาบีบตรงนี้อย่าบีบแน่นนะ แต่ว่าเราก็ต้องจับไว้นิดนึง อย่าแน่นปึ๊บ ดึงให้เล็กอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็อันนี้ก็จะห้อยอยู่ด้านหลังแบบน่ารักน่ารักนะคะ ตามนี้นะคะ ก็จะมีสองเส้นค่ะ สองเส้น ลายนี้มีสองเส้น เอามาอย่างละลายละสองเส้นนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ สร้อยคอลายดาวเส้นที่ 2 นะคะ อันนี้เป็น number 4 นะ ก็ 1,090 บาท สร้อยคอจะเป็นเงินชุบนะคะ เงินแท้มาตรฐาน 92.5% เลย จี้ทองคำแท้ 99.99 น้ำหนักชิ้นที่ 4 ชิ้นนี้นะคะ เบอร์ 4 ชั่งรวม 1.26 กรัม ความยาว 18 นิ้วค่ะ แล้วก็ไซส์อะไรต่างๆ คือเท่ากันหมดเลยนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ มีแบบละ 2 เส้นเท่านั้นค่ะ สร้อยคอพร้อมกับจี้ผีเสื้อนะคะ ชิ้นนี้ 1,090 บาท รวมส่งฟรี รวมกล่องกำมะหยี่ด้านในให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะสร้อยคอเงิน 92.5% ชุบทอง ถ้าจืดถ้าซีดลงชุบใหม่ได้นะคะ และก็วิธีการ รักษาให้ยืดยาวแบบว่าสามารถใส่ได้นานๆใหม่ใหม่นานๆ ก็คือเวลาใช้เสร็จเราก็ล้างด้วยซันไลต์แล้วก็ ผึ่งให้แห้งนะคะซับซับซับกับทิชชู่ให้แห้ง พอแห้งแล้วก็ใส่ในถุงที่มีซิปล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกับอากาศทำปฏิกิริยากับอากาศนะคะ จะอยู่ได้นานความสวยจะอยู่ได้นานขึ้นค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนักชั่งรวม 1.17 กรัมความยาว 18 นิ้ว ก็มาดูกันใกล้ๆสร้อยคอคือชอบตรงที่เขาสามารถเลื่อนความยาวได้ชอบนะ น่ารักเลย อันนี้คือผีเสื้อน่ารักน่ารักนะคะ ท่านใดที่จะให้ของขวัญใครลองเล็งๆดูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกันยาแล้ว เผื่อเดือนกันยานี้คุณจะให้เพื่อนๆที่จะเกษียณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีคุณค่าด้วย ดูแล้วคือดูแพงในราคาเบาๆนะคะ เลื่อนได้ค่ะ นะคะ ตามนี้เลย มี2เส้นนะคะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ผีเสื้ออีกเส้นหนึ่ง ราคา 1,090 บาท สร้อยเงินแท้ 92.5 ชุบทองค่ะ ซีดลงชุบใหม่ได้ค่ะ จี้ทองคำแท้ 99.99 จี้เป็นทองคำแท้นะคะ 99.99% น้ำหนักชิ้นนี้ 1.19 กรัม ความยาว 18 นิ้ว สามารถ คือร่นให้แบบว่าสั้นได้ค่ะนะคะ เก๋มากๆเลยชิ้นงานนะ สวยให้เป็นของขวัญใครรับรอง ดูแพงแล้วก็ติดใจแน่ๆนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ตัว H ราคาเพียง 1,090 บาท สร้อยคอเป็นเงินแท้ 92.5% สร้อยคอเป็นเงินแท้ 92.5% จี้เป็นทองคำแท้ 99.99% จี้เป็นทองคำแท้ 99.99% น้ำหนักชั่งรวม 1.21 กรัม ความยาว 17.5 นิ้ว สามารถร่นได้ ร่นความยาวให้สั้นลงได้ ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะใส่ให้แบบว่าติดคอหรือหลานๆหรือคุณลูกสาวของคุณนะคะ ผอมๆนะวัยรุ่นผอมๆก็เขาจะใส่แบบ ติดคอหน่อยสั้นหน่อย ร่นได้นะคะ ร่นได้ค่ะ ก็ดึงตรงนี้เลยนะ ที่เป็นนี้ ดึง ออกแรงนิดนึง ดึง แต่อย่าแรงมากนะคะ เพราะว่าเขาก็บางๆเล็กๆ แล้วก็เป็นเงินนะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้สองหน้าค่ะ มีสองเส้นนะคะ ลายหนึ่งจะมีสองเส้นค่ะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ตัว H นะคะ เส้นที่ 2 นี้ก็จะมีราคาเท่ากัน 1,090 บาท สร้อยคอเป็นเงินแท้ 92.5 ชุบทอง เงินแท้ 92.5 ชุบทอง จี้เป็นทองคำแท้ 99.99% จี้เป็นทองคำแท้ 99.99% น้ำหนักชั่งรวม 1.21 กรัม ความยาวเส้นนี้ 17 นิ้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่สั้นกว่านี้ก็ปรับได้ดึงความยาวให้สั้นลงได้นะคะสร้อยสามารถปรับได้ คือเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็สามารถ apply ได้เนี่ยยืดหยุ่นได้เนี่ยนะชอบเลยนะคะ งานชอบตรงสร้อยเนี่ยค่ะ เด่นตรงสร้อยเนี่ย เพราะว่าดึงความยาวสั้นลงอะไรแบบนี้ได้ด้วยเก๋ค่ะ และก็วันนี้จบลงแล้ว 8 รายการนะคะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ค่ะ และเน้นย้ำนะคะว่าทองคำชิ้นงานที่เป็นทองคำหรือชิ้นงานที่เป็นเงินแท้อะไรอย่างนี้ ไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืน แต่รับประกันว่าเป็นของแท้ค่ะ ราคาน่ารักนะคะ จัดให้มาเป็นเซ็ตก็รับไปภูมิใจแน่นอนนะคะ ในความคิดของนานะ คิดว่าคุณน่าจะชอบค่ะ ก็เลยจัดมาให้นะคะ เป็นชิ้นงานเล็กๆ ราคาเบาๆ มอบให้ของขวัญใครเนี่ยนะว่าติดใจแน่นอน เพราะว่าเขาสวยน่ารักแล้วก็ดูแพงด้วยค่ะ ที่สำคัญดูแพงนะคะค่ะวันนี้จบลงแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ โทรกันมาหรือทักกันมาได้นะคะ ตลอดเลยค่ะ